แต่ละวงการ มีราคาต่างกันแต่ละวงการคนให้ค่าไม่เท่ากัน แปลว่าเขายอมจ่ายตังค์ คนละแบบ ถ้าเป็นวงการดาราโอ้ยเปลี่ยนตัวได้ง่ายๆ
อืม
เปลี่ยนตัวได้ง่ายๆคือไม่คนนี้ก็คนนั้นคนนั้นคนนี้เปลี่ยนนักพูดร่างแรงบันดาลใจโอ้ยเปลี่ยนได้ง่ายมากเดี๋ยวไม่คนโน้นคนนี้ ยกตัวอย่างของฮันนี่เนี่ย ตอนแรกเขามาเจอผมเล่าให้ฟังดิพันวิชาอะไรที่ชาร์จได้ฮันนี่ก็ทำออนไลน์อยู่แต่ชาร์จได้ ราคาน้อยมาก
น้อยมากใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกครูนี่มาเจออาจารย์อ่ะปลายปี 2019 มาเรียน
อืม
รอบสด
อืม
พันล้านออนไลน์แล้วตอนนั้นเราก็ใหม่มากเลยคือเราก็อยู่ในออนไลน์อะนะคะคือสอนคนลดความอ้วนแต่เรายังไม่เข้าใจวงการเหมือนอย่างที่อาจารย์บัณฑิตทำอ่ะแล้วเราก็มาด้วยความงงๆสิ่งหนึ่งที่อาจารย์บัณฑิตบอกวันนั้นก็คือ น้องสอนลดความอ้วนอ่ะมันเก็บเงินคนได้ไม่เยอะเพราะว่าคนเขาไม่ให้ค่าเขาไม่ยอมจ่ายตังค์
อืม ใช่ ใช่
อ่ะเราก็แบบเราก็เข้าใจนะสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วทีนี้เราก็มานั่งคิดว่าเอาแล้วจะไปวงการไหนต่ออะ <laughs> อะไรเงี้ยเราจะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ อันนี้ผมไม่ได้พูดในถึงคุณต้องไปสอนอย่างเดียวนะ แต่มันจะมีบางอย่างที่คุณขายของแล้วมันขายของที่ละชิ้นละ200
อืม
100 200อย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเสื้อผ้านี่จริงๆประเทศไทยเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะไปหมดเลย
อือหือ
แต่ราคาถูกมากเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปแข่งอะไรเรื่องแบบนี้กว่าจะ
อืม
และอย่างที่ฮันนี่บอกเลยนะที่เขาชาร์จกันแต่ก่อนขายอะไรนะที่อ๋อขายยา
พยา
นี่มัน ขายยาก็เหมือนกันแหละคนที่ได้กำไรเยอะสุดคือบริษัทยาที่มันส่งมาให้พวกคุณแล้วคุณก็ไปเป็นเอเย่นให้เขาอะ
อือหือ
แล้วก็ขายได้กำไรฟันกำไรเป็นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่รวยอะคุณอย่าไปอยู่ในโรงการไหนที่คุณไม่รวยโอเคป่ะ
อืมไม่คิด ใช่
มันจะมีเรื่องนี้ไม่เคยมีใครสอนในโรงเรียนนะ มีป่ะ
ไม่มี
มีก่อนเอ็นมีใครมามีครูแนะแนวมาเอ็นตอนม.6 ป่ะบอกว่าโอเคนะจ๊ะวงการนี้ไม่รวยนะจ๊ะอย่าไปทำวงการนี้มันเป็นมาจากเป็นอนาคตทำซะแล้วนี่รวยเร็วและอันนี้ชาร์จได้ราคาสูงคนให้ค่าเยอะมีใครบอกเปล่าวันนี้คุณได้ของแพงไปเลย
ไม่เขาไม่มีใครมาบอกเพราะเขาไม่รู้อาจารย์
ใช่ตัวเขาเองก็ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่
ใช่ตัวเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยแนะนำไม่ได้
สินะ อืม
เราเลยต้องมาหาเองตอนโตนี่แหละ
เออ
นะคะตอนนั้นเนี่ยพอครูนี่สอนลดความอ้วนใช่ไหมล่ะ
อืม
เรากลับไปคือเราก็เฮ้ย เราเคยลองขึ้นราคาแล้วนะเราขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเราเริ่มรู้ว่าเฮ้ยพอขึ้นมาถึงระดับเนี้ยคนไม่สู้แล้ว
อืม ใช่
คนไม่ยอมสู้ราคา
มันจะเกินนั้นไม่ได้ละ
ใช่ จริงมันจะอยู่แค่นั้นเลยอ่ะ
ผมไม่ใช่อันเนี้ยแล้วจริงๆมันมีหลายวงการยกตัวอย่างนะมีลูกศิษย์ของผมหนึ่งคนหนึ่งเป็นนักกีตาร์ระดับโลกชื่อเอกชัยเจียรกุลรู้จักป่ะ
อือฮึ ค่ะ
เบิร์ดเอกชัยเจียรกุลเล่นกีตาร์คลาสสิกโคตรเก่งผม confirm เลยผมเป็น conductor ระดับโลกเนี่ยผมสอบนักดนตรีแม่งมาเป็นพันคนแล้วอะ ผมเห็นไอ้นี่ผมรู้ว่าคนนี้แม่งเป็นคนระดับโลกเมืองไทยไม่เคยมีเป็นของมีค่าของประเทศไทยเลย ผมสอบคือผมสกรีนนักดนตรีฟังของเจ๋งมาเป็นพันคนแล้วอะในชีวิตผมอะ เห็นก็คนนี้แต่ว่ามาอยู่เมืองไทยชาร์จ 5,000 บาท ผมบอกอย่างมึงชาร์จ 5,000 บาท ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมเขาบอกไม่ได้แล้วเกินนั้นเนี่ยมันจะไม่มีก็ถือว่าแพงมากของเขา 5,000 บาทถือว่าแพงมากที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อืม
ภาพอย่างน้อยมันต้องเป็นแสนนะเจอตัวไม่ต้องเป็นแสนแต่มันเนื่องจากมันถูกบังคับด้วยวงการ
วงการ
เข้าใจป่ะอีกอันนึงอีกตัวอย่างหนึ่งคือภาษาอังกฤษสอนภาษาอังกฤษ ลูกศิษย์ของพี่อีกคนหนึ่ง
อืม ชัดมาก
ทีน่าเทเลอร์อยู่อเมริกาเขาก็แบบสอนภาษาอังกฤษมันก็ได้ราคาหนึ่งมันไม่เกินเนี้ย
ค่ะ อือหือ
เพราะฉะนั้นคุณอยู่ในวงการผิดคุณจะต้อง คิดคุณจะต้องแบบ เหนื่อยอ่ะพูดง่ายๆต้องขายจำนวนเยอะๆคุณจะมานั่งคิดต้องขายจำนวนเยอะๆแล้วพวกที่ขายจำนวนต้องคิดต้องขายจำนวนเยอะๆนี่คือไปทางผิดหมดเลยผมบอกได้เลยนะยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของการแมสละยุคนี้เป็นของไมโคร จำไว้เพราะวันนี้สอนแพง นี่ ให้คุณคิดตามผมนะวันนี้สอนแพงมากคิดตามผม เนื่องจากทุกคนเนี่ย เข้ามาในออนไลน์หมดเลย เข้ามาขายอะไรบางอย่างในออนไลน์หมดเลยแปลว่าอะไร ลูกตาคนจะถูกแบ่งแยกหมดเลย มันจะไม่มีใครละที่คุมสื่อ4ช่องแล้วก็มีดาราไม่กี่คนคราวนี้แม่งต้องแยกแบ่งแยกเล็กๆย่อยๆยำๆไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปหากลุ่มแมสมันจะไม่มีใครทำได้แล้วผมพูดอีกทีนะ การที่จะไปหากลุ่มแมสกลุ่มคนเยอะๆมันจะไม่มีใครทำได้แล้วน้อยคนที่จะทำแบบนั้นได้ แล้วการที่คุณบอกว่าโอเคไม่เป็นไรฉันขายของถูกแต่จะไปหากลุ่มแมสคุณทำไม่ได้หรอก ทำยากมาก ฉันขายของอันละ200แต่กูขายได้2ล้านอันก็รวยแล้วนะ คุณทำไม่ได้หรอกมันเหนื่อยมากมันไม่ใช่โลกนั้นแล้วนั่นเป็นโลกเก่าแล้วโลกใหม่คือคนไม่ต้องเยอะจ้า
อืม
แต่ขายของราคาที่มีราคาที่เขาให้ค่า
ใช่ ใช
โอเคไม่ใช่ขายของแพงนะขายของที่คนให้ค่าโอเคป่ะยกตัวอย่างอ่ะพอฮันนี่ปุ๊บผมบอกว่า
่ ให้ค่า
วงการนี้ไม่โอเค วงการไอ้ลดความอ้วนเนี่ย
อืม
เทรนคนลดความอ้วนเนี่ยมันได้แค่เนี้ยน้องจะไม่มีทางรวยอ่ะไงต่อ
ทีนี้ก็เลยเริ่มเข้ามาในออนไลน์เยอะมากขึ้นนะคะพอเข้ามาในออนไลน์เยอะมากขึ้นเราก็เริ่มรู้ละเฮ้ยคือเรามีความสามารถเรื่องการแต่งหน้าใช่ไหมล่ะคนชอบมาชมว่าเราแบบเฮ้ยครูนี่แต่งหน้าสวยเราก็เลยโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันสอนแต่งหน้า
อืม อืม
พอสอนแต่งหน้า คนก็ให้ค่าเพิ่มมากขึ้นมากว่าลดความอ้วนใช่แต่ก็ยังไม่ได้เยอะเราก็รู้สึกเราขึ้นราคามาได้ระดับหนึ่ง
ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง อืม ใช่
คือเอาจริงๆค่ะเนี่ยสอนแต่งหน้า ขนาดว่าเป็นครูที่ไม่ใช่ช่างแต่งหน้าโดยตรงนะคะนี่ก็ยังชาร์จได้แพงกว่าช่างแต่งหน้าที่เขาแบบสอนกันนะตอนนั้นแต่ก็ยังได้แค่ระดับหนึ่งไม่เกินเนี้ยคนไม่ยอมจ่ายมากกว่านี้ทีนี้เราก็แบบเฮ้ย
อืม อืมอืม
แล้วทำยังไงดีถ้าเป็นอย่างนี้สอนแต่งหน้าทีหนึ่งโอ้โหเมื่อยมากอะกว่าจะสอนเสร็จแล้วก็ชาร์จได้แค่นี้
อืม อืม
แล้วมันก็เหนื่อยมากเลยแล้วก็เอ๊ะ แล้วยังไงต่อไป
ใครสอนแต่งหน้าเนี่ยอย่างพวกยูทูบเบอร์เนี่ยเขาคิดว่าถ้าเขาจะสอนแต่งหน้าเขาจะรวยเพราะถ้าคนดูเยอะๆ
เราก็ อ่า อืม
สปอนเซอร์เข้า
ใช่
โหแต่เหนื่อยมาก แต่เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสุดๆแล้วก็คือคุณมาคิดดูเหอะคือเวลาที่เราทำ marketing ใช่ไหมเราก็ต้องแต่งหน้าโชว์เขาอ่ะเดี๋ยวลบเดี๋ยวล้างเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวลบเดี๋ยวล้างเดี๋ยวแต่งอย่างเงี้ยทุกวันน่ะหน้ามันก็โอ้โห
เออ พัง
พังหมดอ่ะใช่ไหมเราก็แบบตายแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆหน้าเราไม่น่าจะไหวนะ
<laughs> อืม
ก็เลยครูก็เลยเริ่มโอเคมันเริ่มกลับมาวน loop เดิมนี่หว่านี่มันเหมือนตอนที่เราสอนลดความอ้วนนี่หว่าแปลว่าอันเนี้ยคนมันไม่ให้ค่ามากพอ
ใช่ เดี๋ยวต้องบอก end result ก่อนต้องบอกผลลัพธ์ก่อน
อืม
ตอนนี้ฮันนี่ มีคอร์สค่าตัวล้านหนึ่งด้วยนะโอเคจาก
ใช่ค่ะ
อะไรนะจากอ้วนจากลดความอ้วนเป็น
แต่อ้วน
เท่าไหร่นะไม่กี่พันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่กี่พันก็แทบจะขายมันก็หมดยุคของมันละหมด ขายยากอ่ะ
ขายยาก
ขายจนแบบหมดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปอีกอันนึงก็แต่งหน้าหลักเท่าไหร่หลักหมื่นมาถึงหลักหมื่น
หลักหมื่น25,000ที่นี่สอน
อะไร 25,000ตอนนี้นางขึ้นเป็นหลักล้านแล้วนะครับทุกคน <laughs> อยู่ Ritz-Carlton น่ะแสน เกือบ150,000ต่อเดือนน่ะทุกคน มา อันนี้มันแต่จริงๆแล้วคุณเข้าใจเปล่าว่า ถ้าเป็นคิดตาม logic คนเอาค่อยๆขยับหลักหมื่นหลัก20,000เวลาคนเขาขึ้นเงินเดือนเนี่ยก็จะขึ้นในหลักแบบแนวนี้ใช่ไหมก็ค่อยๆขึ้นใช่ไหมหรือแต่ว่าถ้าคุณมาอยู่ในโลกออนไลน์
อืม อืม
แล้วเปลี่ยนวงการเปลี่ยนวิชาเปลี่ยนสิ่งที่ขายเปลี่ยน
อืม
พูดง่ายๆคุณจะต้องจับกลุ่ม top 5% เท่านั้นอันนี้ที่ละบอกก่อนว่าล้านหนึ่งอ่ะ สอนอะไร
สอนทำธุรกิจ
สอนทำธุรกิจ เรื่องนี้ผมก็ coaching ตีน่าเทเลอร์เหมือนกันบอกว่า
อ่า
น้องสอนภาษาอังกฤษนะน้อง ต่อให้คนแม่ง เรียนกันทั้งประเทศ แล้วก็น้องก็ยังมีคู่แข่งงอกขึ้นมาทุกวันอ่ะเดี๋ยวก็มีอาจารย์คนโน้นอาจารย์คนนี้แม่งงอกขึ้นมาทุกวันแล้วแบรนด์มันจะช้ำมันแบรนด์จะช้ำมันแล้วมันก็ขายได้แค่นี้แล้วสักพักคนก็เบื่อหน้าแล้วสอนวิชาเดียวเนี่ยสอนวิชาเดียวคนเบื่อหน้าต่อให้มันอยู่10
อืม
ปีอ่ะต่อ10 ปีคนก็ไปหาคนอื่นละ เหมือนแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุกเปลี่ยนของขายเปลี่ยนวงการเปลี่ยนอะไรเราจะแบบ fresh ตลอดเวลา
ใช่
แล้วก็ขายของที่มันแบบดู คนเข้าไปหาเงินได้อะพูดง่ายๆ
ใช่เออครูคนนี้สอนธุรกิจก็ไม่ได้สอนธุรกิจแบบที่คนทั่วไปเขาทำกันใช่ไหมล่ะเราสอนธุรกิจที่มันใหม่
อืม ใช่
มันใหม่ขนาดที่ว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วที่รวยกว่าเราอ่ะยังยอมจ่ายตังค์จำนวนมากๆให้เรา
อืมอืม
เพราะว่าเรามีความรู้เยอะมากกว่าเขาอย่างครูสอนธุรกิจครูสอนทำธุรกิจออนไลน์ไงคะอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับออนไลน์
อืม
สอนทำธุรกิจความรู้อยากจะมาเป็นครูแบบนี้อ่ะทำยังไงเขาทำไม่เป็นเขาก็ยินดีที่จะจ่ายเงินให้เราจำนวนมากๆด้วยนะเพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าเราทำยังไง
อืม ใช่
อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนวงการและมันเป็นวงการที่คนให้ค่า
ให้ค่าใช่
อันสำคัญมันคือตรงเนี้ยที่คนให้ค่า
ใช่
ทีนี้คำว่าให้ค่าที่คนให้ค่ามันมีการให้ค่าหลายระดับ
ถ้าผมเป็นจะอยู่ในวงการเดิมคือ conductor เนี่ย ผมบอกได้เลยทักษะการเป็น conductor ถ้าคุณคิดว่าผมเขียนหนังสือได้ดีแล้วหรือว่าเป็นพูดหน้ากล้องได้ดีแล้วหรือเป็นอาจารย์ได้ดีแล้วนะ คุณยังไม่เคยเห็นผม conduct ไม่เคยเห็นผมคุมวงออเคสตรานั่นเป็นที่ของผมเลยผมบอกได้เลยผมเก่งมากเรื่องนั้นกูยืนหน้าวงแล้วกูสามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างอ่ะคือทุกอย่างมันอยู่ภายใต้มือของผมเลยผมรู้ว่าผมสามารถสั่งการได้หมด แต่ ความเก่งตรงนั้นแม่งไม่มีค่าเลย เพราะคนไม่ให้ค่า ผมจะขึ้นไปยืนบน แสดงฝีมือ ต้องมีคน เจ้านายที่ไหนบอกโอเคบัณฑิตเดี๋ยวกู ยอมให้มึงขึ้นไปคุมวง ต้องมีคนยอมด้วยนะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะเอากูจะเอาหน้ากล้องมาจะเอานี่ใส่หน้ากล้องไม่ได้นะจะต้องมีคนยอมด้วยนะ
อือหือ
ว่าบัณฑิต เดี๋ยวกูอนุญาตให้มึงขึ้นไปเนี่ยอยู่อิตาลีเนี่ยกูช้ำใจตรงเนี้ยผมบอกได้เลย คนอิตาเลียนแม่ง conductor อิตาเลียนโอเคมันก็มีคนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างอะนะแต่ผมก็เรียกว่ากูก็เก่งเป็น top 1% อะของ conductor กู conduct แต่ว่า มันไม่อนุญาตสักอย่างกูก็จบ แต่นี่คุณอยู่ในยุคอยู่ในวงการที่ คุณสามารถสร้างตัวเองได้เลยมันเป็นอะไรที่ต้องมาทำแล้ว และอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณเริ่มมาทำออนไลน์ตั้งแต่ตอนนี้คุณคิดดูนะฟังดีๆนะ ฟังดีๆคุณคิดดูนะผมสอนลูกศิษย์อย่างนี้ตลอดเวลาเลย ผมบังคับลูกศิษย์เลย ไม่ว่าอะไรก็ตามไปทำคลิปไปทำคอนเทนต์ไปเขียนคอนเทนต์ไปทำภาพสวยๆมา เพราะคุณแค่ทำ30 วัน มันจะต้องมีคนอ่ะที่รู้น้อยกว่าเธอ คุณทำไปแล้ว30 วันอ่ะมันจะต้องมีคนรู้น้อยกว่าเธอคุณก็สอนพวกนั้นแหละมันไม่มีลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกวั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 น70 ล้านคนนี่ผมบอกได้เลย69 ล้านคนยังทำไม่เป็น โอเคเปล่า70 ล้านคนของประเทศไทย69 ล้านคนไม่เป็นคุณคิดว่าคุณทำวันนี้อีก30 วันคุณสอนคนต่อไปได้แล้วไม่มีคนที่ยังไม่รู้เรื่องอยากเป็นแล้วคุณก็ชาร์จตังค์ได้แล้ว
อืม
ผมบอกได้เลยนะมันคุณต้องฉวยโอกาสนี้มันอยู่เป็นถ้าเกิดไปเป็นวงการอื่นเช่นวงการอาจจะอ่านหนังสือวงการอะไรอย่างเงี้ยมันเก่าแล้วอะบางคนไม่ค่อยจ่ายตังค์ซื้อหนังสือแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณมาอยู่ในวงการทำออนไลน์โอ้โหมัน
อืม
เหมือนสอนลดความอ้วนอะไรเงี้ยมันก็คนก็ทำเยอะแยะแล้วโอเคข้อ3คือเปลี่ยนประเทศ
อืม
อยู่ที่ถูกประเทศหมายความว่าอะไรอยู่ประเทศ ประเทศไทยเนี่ยแม่งขายของออนไลน์ มันเป็นประเทศหนึ่งอะที่แบบคนซื้อจ่ายเงินง่ายมากในออนไลน์
จริง
มันมหัศจรรย์มากๆ
จริงโอนง่ายแบบเหมือนเล่นเกม นี่โอนตังหรือเล่นเกม <laughs> เหมือนกับว่าโอนแล้วเขาสนุกอ่ะเออประเทศอื่นมันไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่ มหัศจรรย์มากแล้วรู้สึกลุงบอกพี่นะว่าเมืองไทยเนี่ยติดอันดับประเทศที่ ไลฟ์มากที่สุดในโลก
อืม
เพิ่งไม่แปลกใจอาจจะเป็นสัดส่วนนะสัดส่วนต่อประชากรนะมันจะอาจจะแซงจีนไม่ได้หรอก
ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันคงแซงจีนไม่ได้แต่ว่า ต่อสัดส่วนต่อประชากรเนี่ยน่าจะไลฟ์มากที่สุดมัน แล้วก็ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากผมและลูกศิษย์ <laughs> ทั้งวันทั้งคืน
วันละหลายๆรอบ
ใช่วันละหลายๆรอบ
<laughs>
แล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศอะไรที่ผมคุณอย่าไปคิดนะว่าอยู่ประเทศอื่นอยู่ประเทศตะวันตกแล้วมันจะเจ๋งเสมอไปนะ
อืม
ผมไปอยู่ประเทศพวกนั้นมาหมดแล้วผมรู้ได้เลยว่าประเทศไทยนี่มันทำไมมันหาเงินง่ายขนาดนี้ทำไมแล้วคุณบางคนแบบไม่เชื่อไงบางคนแบบว่ามันอาจารย์บัณฑิตโม้คือคุณไม่ต้องไม่เชื่อหรอกคุณไปลองดูเองดีกว่ามันจะงงมากเลยว่าเอ๊ะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
อืม
ทำไมตอนกูอยู่อิตาลีนี่แม่งกว่าจะ spend เงินกันหรือตอนอยู่อเมริกานี่กว่าจะใช้เงินกันจ่ายเงินกันมันวุ่นวายขนาดนี้วะแต่เมืองไทยนี่แบบโอนเงินแสนเราโอนเงินหลายแสนกันง่ายมาก
จริงๆค่ะแล้วโอนกันทีคือไม่มาแบบขยึกขยักขยึกขยักไม่มีนะเขาโอนคือโอนไปเลย100,000ก็คือ100,000เลยโอนเลยไม่เรื่องเยอะด้วย
อืม
คือแบบว่ามันมหัศจรรย์มากอ่ะ นี่คือ ก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ผิดวงการใช่ไหมเราไม่เคยได้ลิ้มรสอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเราจะรู้สึกแบบว่าทำไมมันยากเย็นจังเลยวะเนี่ย
วงการขายยาของเธออะวงการ
จริง
อันนี้ค่อยๆไต่นี่จากเราขายยา
อือหือ
ขายความอ้วนลดความอ้วน
ใช่ค่ะ
ขายอะไร
แต่ง
สำอางเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง แล้วก็ค่อยมาธุรกิจคือแต่ละอันพอเราเริ่มไต่มาเราเริ่มแบบอ๋อคือเราเข้าใจอ่ะมันตรงมากเลยอ่ะอ๋อคือแบบเราอยู่ผิดที่มันอยู่ผิดวงการเขาเลยไม่จ่ายจริงๆมันไม่ใช่ว่าบางครั้งเราก็คิดไงหรือว่าเรายังเก่งไม่พอวะในวงการนี้ใช่ไหมอันนี้เคยคิดนะตอนสอนเราก็พูดว่าหรือเรายังหุ่นดีไม่พอวะเรายังแบบความรู้ไม่พอเปล่าวะไปเรียนเพิ่มด้วย
อืม อืม อืม
ไปเรียนเพิ่มไปหาความรู้ว่าเขา train กันยังไงอะไรกันยังไงสรุปแบบเฮ้ยมันก็ไม่ใช่สรุปมาเจอเนี่ยแหละตอนที่รู้ชัดเจนคือตอนมาเจออาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าคือวันนั้นเป็นวันแรกที่เราได้ยินคำว่า สิ่งเรื่องที่น้องสอนเนี่ยคนเขาไม่ให้ค่า
น้องเพิ่งได้ยินครั้งแรก
ฮันนี่เพิ่งได้ยินครั้งแรกวันนั้นฮันนี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยฮันนี่ก็ไม่เข้าใจว่าแบบ
ว้าว นี่เป็นเหตุผล นี่เป็นเหตุผลที่คุณต้องมาเจอ mentor จริงๆจริงๆผมอันนี้เลือกผมอันนี้พอดีแบบพอไปอยู่เมืองนอกมานานๆแล้วก็พอมีประสบการณ์นานๆเนี่ยมันเห็นชัดไงมันเห็นชัดจริงๆเป็นเหตุผลนะที่ทุกคนควรจะมี
อืม อืม
mentor นี่ผมไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะทุกคนควรมีโค้ชควรมี mentor เพราะอะไร
ใช่
ไม่งั้นคุณก็ อะไรอะมันไม่รู้ตัวผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นนะว่า
จริง จริง
ตอนที่สร้างตัวผมก็อยากจะมี mentor เหมือนกันนะผมก็อยากจะแบบทำไมไม่มีใครมาบอกกูเรื่องนี้ว่ากูกำลังเสียเวลาอยู่เนี่ย
อืม <laughs> จริง
กูไปนั่งดักดานอยู่ตรงเนี้ยกูโคตรเสียเวลาทำไมไม่มีใครมาบอกกูกูจะได้ประหยัดเวลาสัก 3-4 ปีนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ผมก็พอเจออย่างนี้ผมก็ฟันธงตรงๆเลยเพราะว่าไม่มีอย่าบอกคือพอเป็นลูกศิษย์ผมก็บอกตรงๆอะเวลาใครมา private coaching ผมจะไม่มีทางแบบเดาเอ้ยไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะผมฟันธงตรงๆอย่างนี้ไม่มีทางรวย
อืม
อย่างนี้ไม่มีทางรวยต้องเปลี่ยนวิชา ต้องเปลี่ยนวิชาสอน
ใช่ แล้วข้อดีที่อันนี้มาคืออาจารย์ไม่ได้บอกสั้นๆแค่นั้นไงอาจารย์บอกต่ออะว่า แล้วให้สอนอะไรต่อล่ะแล้วให้ทำอะไรต่อล่ะเพราะบางทีเนี่ยเราเองบางครั้งนะคะเราก็รู้ว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันไม่โอเคแต่แล้วฉันจะทำไงต่อล่ะคนน่ะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะเขารู้ตัวแล้วว่ามันไม่โอเคแต่เขาไม่รู้ว่าแล้วเขาต้องไปทางไหนล่ะ
อืม ใช่ อืม อืมอืม
เนี่ยเป็นเหตุผลว่าเราจะต้องมี mentor พอมี mentor ปุ๊บคือเขาจะบอกเราเลยอ่ะคือชี้ให้เราเลยแล้วเราจะไม่หลงทางเราจะไม่ไปผิดทางไม่ไปนั่งงมเอ๊ะอันนี้ถูกไม่ไปนั่งลองอ่ะอันนี้ถูกป่ะนะอันนี้ใช่หรือเปล่านะแล้วสุดท้ายก็เสียเวลาแต่พอเป็น
อืม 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 อืม
mentor เนี่ยคือเขารู้เขาเพราะว่าเขาเห็นตลาด
อืมใช่
ทั้งหมดแล้วบอกแล้วเขาจับเราอ่ะไปจับคู่ได้กับตลาดไหนที่ตัวเราเนี่ยไปเข้าตลาดนั้นแล้วมันน่าจะ work มันจะทำเงินได้ทีนี้เราก็เหมือนกับยิงปืนตรงเป้าอ่ะทุกครั้งที่เรายิง
อืม
มันก็เลยเร็วอาจารย์ก็ยังบอกเลยว่าแบบเฮ้ยตอนที่ใช่ไหมตอนนั้นที่อาจารย์เริ่มสร้างตัวใช่ไหมคะตอนเป็น
อืม
conductor ที่อาจารย์เล่าให้นี่ฟังเมื่อกี้เนี้ยกว่าจะได้50,000กว่าได้60,000แบบว่า
ใช่โคตรเหนื่อย
มันเหนื่อยมันใช้เวลานานมากคันนี้ก็เลยบอกว่าอาจารย์ว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยทำเงินกันได้ไวมากเลยนะ ครูก็เลยบอกอาจารย์บอกว่าก็เพราะว่ามีอาจารย์ไง
กลุยทางมาเรียบร้อย
ใช่มีอาจารย์คุยทางไว้หมดคือเราไม่ต้องไปนั่งงมเองอะแล้วเราจะไปงมเองทำไมในเมื่ออาจารย์คุยไว้หมดแล้วเรารู้แล้วอ๋อมันต้องมาทางนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้เราก็เดินตามรอยนั้นเลยนะคะถ้าหากว่าเราใช้วิธีการเดิมใช่ไหมกว่าจะไต่มากว่าครูจะมีโปรแกรมที่ราคา1
อืม
ล้านมันก็ไม่ใช่เร็วขนาดนี้แน่นอน
อืม
แต่ตอนนี้คือทุกอย่างแบบมาเร็วมากหรือว่าเปิด โปรแกรมใหม่ขึ้นมาทำราคาย่อมเยาวลงมาหน่อย100,000 100,000นี่คือย่อมเยาวแล้วแต่คนก็ยังแบบแย่งกันโอนอาจารย์ตอนนี้
แย่งกันโอเลย
แย่งกันตอนนี้นะคะเต็มไปถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาเต็มหมดแล้ว
<laughs> โอ้โห
ใครที่จะลงโปรแกรมนี้คือต้องรอเรียนเดือนธันวาคม
โอเคโอเคโอเค
อย่างเงี้ยอันนี้คือถ้าเราอยู่ถูกวงการปุ๊บคือทุกอย่างมันจะง่ายมากและที่สำคัญคือ
ใช่
เราเรียกเท่าไหร่เขาจ่ายหมด
อืมนี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดนะ คุณตั้งสติดีๆก่อนถอนหายใจลึกเดี๋ยวผมกำลังให้อะไรแพงๆ คุณตั้งสติดีๆคนที่ดูอยู่ กำลังจะให้อะไรที่มันเป็นหลักคิดที่ไม่มีใครเขามาบอกกัน คนส่วนใหญ่ถูกสะกดจิตในโลกนี้เขามาจากโลกที่มันขาดแคลน มาจากโลกที่มันแบบว่าเนี่ยลูกค้าแม่งต่อชิบหายเลยลูกค้าคนนี้เรื่องมากต่อสุดๆเงินแค่นี้เขาไม่เอากันหรอกเขาเนี่ย
อืม
2,000 เขานั่นแล้ว300เสื้อผ้าตัวละ300 400เขาคิดหนักแล้วเดี๋ยวเขาก็มาคืนโน่นตีนี่ คุณยังไม่เคยไปอยู่ในโลก ของคนกลุ่มคนที่ ล้านหนึ่งจ่ายเลย
อืมใช่
5 ล้านจ่ายเลย คนประเภทนั้นอะที่แบบ มันจะมีคนกลุ่มประเภทนั้นที่คนส่วนใหญ่มันจะไม่มีใครสอน ว่าขายกลุ่มคนประเภทนั้นแล้วมึงสบายมาก เขาไม่ต่อเขาไม่เรื่องมากไม่การเงินยุกยิกหยุมหยิมแล้วคุณขายคนคนนั้น1คนต่อเดือน
อืม
จบ แค่ 1คน
อืม
สมมติว่า1คนต่อเดือนสมมติคนนั้นซื้อ1ล้าน
อืม
คนนั้นซื้อ1ล้านแล้วคุณได้1ล้าน
อื
เดือนหนึ่งก็จบไหม ทั้งเดือนแม่งขายได้คนเดียว
อืม อืม
ยังดีกว่าขายยุมยิ้มยุมยิ้มแล้วเวลาเกิดอะไรขึ้นคุณไหมว่าการตลาดกลยุทธ์ของการที่แบบว่ากูต้องขายได้เยอะๆกับราคาน้อยๆเป็นกลยุทธ์ที่ผิดมากๆผมกล้าพูดคำนี้เลยเป็นกลยุทธ์ที่ผิดมากๆเพราะอะไรถึงเป็นผิดมากๆเมื่อไหร่อันนี้ผมก็แบบ ไม่ใช่ผมคิดคนเดียวนะพวก กูรูการตลาดที่แบบเก่งๆของโลกตัวจริงอ่ะ บอกเลยว่าเมื่อไหร่คุณขายของถูก ของชิ้นเล็กๆราคาถูกๆคุณจะต้องอะไรต้นทุนคุณจะขยายทันทีเลยคุณจะต้องไปสร้างโรงงานเพิ่ม
อืม
คุณจะต้องไปจ้างพนักงานเพิ่มคุณจะต้องใช้แรงคุณเพิ่ม
อืม
แปลว่าทุกอย่างนะว่าอะไรที่คุณเหนื่อยเนี่ยมันมาจากตัวคุณคิดผิดเอง บอกได้เลยกลยุทธ์คุณผิดตั้งแต่แรกเวลาคุณเหนื่อย เพราะว่ายุคนี้มันมีเครื่องทุ่นแรงอะไรเต็มไปหมดพลังทวีเต็มไปหมดทำไมไม่ใช้
อืม อืม
ทำไมกลยุทธ์คุณผิดเองคุณ ความรู้ไม่ถึงเองเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ4ที่จะให้คือ จับกลุ่มคนที่ถูกต้อง เท่านั้น จับกลุ่มคนที่ถูกต้อง
จริง
เรื่องนี้ผมสอนนักเรียนหมดเลยและนี่เป็นเหตุผลที่นักเรียนของผมลูกศิษย์ของผมประสบความสำเร็จ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ